มาถึงหัวข้อที่พี่หมอรอคอยแล้วนะครับ ไหมขัดฟันมีความสำคัญอย่างไร ใครจำเป็นต้องใช้บ้าง มีกี่แบบกี่ประเภทนะครับ ซึ่งหัวข้อเหล่านี้มันจะยาวมาก พี่หมอจะแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับ โดย อี พี แรกพี่หมอจะบอกถึงความสำคัญของไหมขัดฟัน วิธีการใช้ไหมขัดฟันเบื้องต้น และเราเหมาะกับไหมขัดฟันแบบไหน ส่วน อี พี ที่สอง พี่หมอจะพูดถึงไหมขัดฟันแบ่งเป็นกี่ประเภท จะลงดีเทลแต่ละแบบว่าใครเหมาะกับแบบไหนบ้าง วันนี้ อี พี ที่หนึ่ง ไปดูกันครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับทันตกรรมนะครับ ความรู้ดีๆ ไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟัน เราก็จะเอาความรู้เหล่านั้นมาบอกเล่าให้คนไข้เพื่อสามารถดูแลตัวเองได้นะครับ คลิปนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับไหมขัดฟันนะครับ หัวข้อที่ทุกคนอยากรู้นะครับ น่าจะเป็นซีรีส์น่าจะมี หนึ่ง สอง นะครับ มาบอกเล่าให้ฟังว่าไหมขัดฟันใช้อย่างไรนะครับ เราเลือกแบบไหนดี แล้วในท้องตลาดมีแบบไหนบ้างนะครับ จะเป็นซีรีส์ซีรีส์เล่าอย่างละเอียดเลย เพื่อให้เราเข้าใจว่าเราควรใช้ไหมขัดฟัน แล้วเราใช้แบบไหนในท้องตลาดมีแบบไหนบ้างนะครับ ก็มาเล่ากันครับ ไหมขัดฟันนะครับคืออะไรนะครับ จริงๆก็คือเป็นเส้นไหมนี่แหละเอาไว้ขัดตามซอกฟันใช่ไหมนะครับเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ไหมขัดฟันก็คือนวัตกรรมทางทันตกรรมที่ผลิตขึ้นเพื่อขจัด เศษขี้ฟันหรือคราบอาหารคราบพลาคเนี่ยที่อยู่ตามซอกฟัน ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงในการขจัดเศษอาหารเฉพาะซอกฟันเฉพาะจุดได้เป็นอย่างดีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยไหมขัดฟันถูกผลิตขึ้นจากเส้นใยไหมมาบิดรวมกันเป็นเส้นนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเคลือบขี้ผึ้งนะครับ ปกติเป็นเส้นเฉยๆ จากนั้นก็เอามาเคลือบขี้ผึ้งเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่หลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงวัสดุจากไหมปกติเนี่ยเป็นตัวเส้นเป็นไนลอนแทน เพื่อให้ผลิตได้ง่ายขึ้นและใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พี่หมออยากเล่าให้ฟังคือไหมขัดฟันเนี่ยถูกคิดค้นโดยทันตแพทย์ชาวนิวออร์ลีนชื่อว่าลิวีสเปียพามีนะครับ ท่านก็คิดค้นในปี สองสามห้าแปด โห สองสามห้าแปด คือกี่ปีแล้วอะหลายร้อยปีมากเนาะ ท่านคิดค้นแล้วก็แนะนำให้ คนไข้ของท่านเนี่ยใช้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนทาง commercial ไม่ได้วางจัดจำหน่ายเป็นแต่อย่างใด จนกระทั่งปี สองสี่สองห้า นะครับ บริษัท Codman and Sheffland นะครับ ได้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ โห ก็อีกตั้งหลายสิบปีถัดมานะครับ แต่ว่าบริษัทที่จดสิทธิบัตรก็จะเป็นบริษัท Johnson and Johnson ก็เป็นคนจดสิทธิบัตร ก็ทำให้ไหมขัดฟันเนี่ย ผลิตในจำนวนมากๆ แล้วก็มีเป็นแพร่หลายออกมานะครับคำถามที่คนไข้มักจะถามพี่หมอ คือถ้าเราแปรงฟันดีแล้วเนี่ยฟันเรียงสะอาดดี แปรงฟันก็อย่างดีแล้วเนี่ยไหมขัดฟันยังจำเป็นอยู่ไหม ต้องตอบแบบนี้นะครับ คือด้านประชิดของฟันแล้วก็ระหว่างร่องเหงือก ตรงนี้แปรงสีฟันนะครับ ไม่สามารถทำความสะอาดตรงร่องเหล่านี้ได้ นึกภาพนะครับ เรามีซอกตู้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบ แปรงธรรมดาเข้าไปได้ ทีนี้ถ้าหมักหมมนานๆเนี่ยก็จะเกิดพลาคเข้าไปเกาะ ก็จะเกิดเป็นเหงือกอักเสบตามมา แล้วก็จะมีกลิ่นปากตามมาได้ เพราะฉะนั้นไหมขัดฟันจึงเป็น item must have ที่จำเป็นมากๆในการทำความสะอาดฟันให้ครบถ้วนทุกซอกมุมนะครับ เพราะว่าแปรงฟันเนี่ยได้แค่ผิว แต่ว่าไหมขัดฟันเนี่ยจะเข้าไประหว่างซอกฟันครับ และจำนวนการใช้ไหมขัดฟันที่พี่หมอแนะนำให้ใช้ก็คืออาจจะไม่เท่ากับแปรงฟันนะครับ ก็อาจจะประมาณ หนึ่ง ครั้งต่อวันก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับถ้าเราต้องใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเราเนี่ยเหมาะกับไหมขัดฟันแบบไหนนะครับ พี่หมอจะแบ่งคร่าวๆง่ายๆแบบนี้ก็คือว่าถ้าเราใช้มือได้ตามปกติ ฟันเรียงปกติ อาจจะมีการซ้อนเกเล็กน้อย พี่หมอก็ recommend ให้ใช้ไหมขัดฟันแบบปกติ ก็คือเป็นไหมที่สามารถดึงได้จากหลอดออกมาอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเทปแบบขี้ผึ้งแบบแว็กแบบไนลอนนะครับแบบ expanded ได้หมดก็คือเป็นไหมปกติแบบนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีเครื่องมือในปากไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือจัดฟันนะครับสะพานฟัน หรือว่าสะพานรากฟันเทียมก็ตามทีที่เราไม่สามารถ floss ลงไปตรงๆได้แล้วมันจะติดเครื่องมือนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็จะเป็นที่เรียกว่า Super Floss นะครับในท้องตลาดมีอยู่ยี่ห้อเดียวนะครับ ข้อดีของเขาก็คือจะมีตัว floss threader ก็คือเป็นเหมือนตัวนำไหมมันจะแข็งๆอย่างเงี้ยตึ้งตึ้งตึ้งซึ่งมันจะสอดผ่านเข้าไปได้ แล้วก็ทำการ floss อีกทีหนึ่งนะครับ จะมีตัวสอดนะครับ หรือถ้าจะใช้แบบ floss แบบธรรมดานะครับ ก็จะต้องมีตัวสอดนำเขาเรียกว่า floss threader ก็สามารถหาซื้อได้เช่นกันครับ แต่สำหรับผู้ที่ใช้ไม้ใช้มือไม่สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิดจากอุบัติเหตุนะครับทำให้เราใช้มือไม่สะดวก หรือผู้สูงอายุที่เอาไหมเข้าไปด้วยนิ้วเนี่ยลำบากนะครับ ก็แนะนำไหมแบบที่มีด้ามจับแบบนี้นะครับ หรือ ตัวเครื่องมือที่ไว้สำหรับคล้องไหมแล้วใส่เข้าไปเป็นเครื่องนำไหมเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้คนไข้เนี่ยที่ใช้มือไม่สะดวกเนี่ยหรือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยสามารถใช้ได้สะดวกเหมือนเดิมครับ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญแล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้ไหมขัดฟันแบบนี้แบบที่ดึงออกมาจากตลับเนี่ยจะใช้ไหมขัดฟันอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพ พี่หมอจะแนะนำวิธีการใช้ไหมขัดฟันที่ถูกต้องให้ครับ ก็เริ่มต้นจากการดึงไหมออกมานะครับ ความยาวนะครับ อย่างน้อยๆก็คือเกินหนึ่งไม้บรรทัดขึ้นไป สิบหกถึงสิบแปด นิ้วนะครับ ก็คือเกินหนึ่งไม้บรรทัดขึ้นไป ให้ยาวประมาณนี้เลยนะ ปึ๊บอย่างนี้เลยนะ เสร็จปุ๊บนะครับ เริ่มต้นจากการ เอาไหมคล้องที่นิ้วกลางนะครับ แล้วก็พันเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ อย่าพันแบบนี้นะ พันแบบนี้จะหลุด นะครับ ถ้าพันแบบนี้จะหลุดนะ เนี่ยพันแบบนี้จะหลุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเอาไหมมาคล้องที่นิ้วกลางแล้วพันเป็นกากบาท นี่แบบนี้จับปุ๊บจับด้วยนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็พันแบบนี้ ทบเดียวก็อยู่แล้ว อีกทบหนึ่งก็ได้ อย่างนี้คือล็อกเลยไม่ไม่ไม่หลุดแน่นอนนะครับ หัวใจของมันคือพันไหมที่นิ้วกลางเป็นลักษณะกากบาทนะครับ เป็นลักษณะกากบาท เพื่อให้ไหมมันล็อกกันไว้ นะครับแล้วไหมเนี่ยจะล็อกอยู่ที่นิ้วกลางของเรานะครับจากนั้นใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับเป็นตัวคีบไหมแล้วก็นำนิ้วชี้เนี่ยส่งเข้าไปในไหมเนี่ยเข้าไป ในช่องปากเราปั๊บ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 อย่างนี้เลยก็แค่นี้เองหัวใจของมันคือถ้าเราล็อกอันนี้เสร็จใช่ไหมครับเมื่อเราสอดไหมเข้าไปลึกๆแล้ว ดึงออกมาปุ๊บอ่านี่ใช้งานแล้วเราก็พันพันทบไปที่นิ้วเรานะครับแล้วก็ขยับตำแหน่งเข้าไปแล้วก็ใช้ตำแหน่งถัดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับแล้วก็พันต่อไปแล้วก็ปุ๊บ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 นะครับแค่นั้นเองหัวใจของมันอยู่ที่การล็อกไหมที่นิ้วกลางนะครับแล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเป็นตัวส่งไหมเข้าไปนะครับหลายที่จะให้พันที่นิ้วชี้นะครับจะยิ่งยากเข้าไปอีกมันจะล็อกยากแต่ถ้าเราล็อกไหมที่นิ้วกลางไว้แล้วนะครับแล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการส่งไหมเข้าไปในร่องก็จะทำให้เราสามารถสอดไหมเข้าไปในร่องที่เราต้องการได้ครับทีนี้มาถึงส่วนของการใช้ไหมในช่องปากกันแล้วนะครับเมื่อเราพันไหมเรียบร้อยแล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการนำไหมเข้าไปในปากแล้วเมื่อจะใช้ไหมผ่านช่องฟันนะครับถ้าเราใช้ไหมแบบไม่เป็นเราใช้อย่างแรงไปปักลงไปมันก็จะบาดเหงือกแบบนี้ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ไหมอย่างถูกต้องเนี่ย วิธีที่เอาไหมผ่านซอกฟันลงไปเนี่ยให้ค่อยๆขยับช้าๆแบบนี้ตึ๊ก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 มันจะลงแบบนุ่มนวลมากๆเลยนะครับเมื่อไหมผ่านซอกฟันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแค่นี้ครับ ให้เราทำการโอบไหมเข้าหา ด้านใดด้านหนึ่งอย่างนี้หนึ่งด้านแล้ว ขณะเดียวกันโอบด้านนี้เสร็จใช่ไหมครับมาโอบด้านนี้ต่อ ขยับนิดนึงอย่างนี้แค่นี้พอแล้วหนึ่งช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือสะอาดแล้ว ช่องถัดไปลงลงเบาๆตึ๊ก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 พอผ่านช่องไปแล้วถ้าลงแรงมันจะไปบาดเหงือกปักอย่างนี้เจ็บเหงือกต้องค่อยๆลงใช้ เพราะฉะนั้นถึงจำเป็นที่จะต้องใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการโฮไหมตึ๊กตึ๊กตึ๊กพอลงเสร็จปุ๊บลงเสร็จก็โอบโอบหน้าทีหลังทีเป็นอันเสร็จมาถึงบทสรุปของไหมขัดฟันในหัวข้อที่หนึ่งแล้วนะครับอยากสรุปแบบนี้นะครับไหมขัดฟันเนี่ยเป็นเครื่องมือทำความสะอาดฟันที่จำเป็นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการแปรงฟันเลยนะครับเพราะถ้าเราอยากมีสุขภาพช่องปากที่ดีการแปรงฟันเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะครับเพราะมันจะแปรงได้แค่ผิวฟันด้านนอกด้านประชิดฟันซอกฟันนี่แหละคือตัวสำคัญที่ทำให้เรามีกลิ่นปากถ้าเราไม่เคยใช้ไหมขัดฟันเลยต้องหัดใช้นะครับเมื่ออายุเยอะขึ้นเหงือกมีการล่นพลักคราบพลากเนี่ยจะมาเกาะตามซอกฟันได้ง่ายขึ้นการใช้ไหมขัดฟันจึงจำเป็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับอยากจะบอกแบบนี้นะครับไหมขัดฟันควรใช้ทุกวันนะครับใช้ให้เหมาะสมให้ถูกกับเรานะครับแล้วถ้าเราใช้ทุกวันโรคเหงือกก็จะห่างไกลเราแน่นอนครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งของไหมขัดฟันเราก็รู้เบื้องต้นไหมขัดฟันคืออะไรคิดค้นอย่างไรแล้วไหมขัดฟันพื้นฐานแบบนี้ใช้อย่างไรนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ